โอดีบ็อก เออเย
โอ้หมื่นหนึ่งเลย
ลงอกไปเท
ปลาแซนฟิชราคา100 กว่า
โอ้เย่ เบ เบ้
ร้อยกว่า
ตัวติดดาวเงินตัวธรรมดา 93ถูกเหลือเกิน
วันที่ 18
นั่นหลังเราคงทำตู้ทำไวเยอะๆรัวๆอรุณเบิกฟ้า
โอ้ร่ำรวยร่ำรวย
จ้าเอ้ยวันนี้วันเกิด
ร่ำร วย
วันนี้มันเกิดป้า
วันเกิด
ป้าไหน
เอาเกิดป้าไหนป้าแพมเหรอ
แพมเหรอ ใช่ปะ
ป้าชูนายก
ป้า
โอ้โหป้าชูนายก
มานีมีนา
โอ้
อะไรฮะ
อะ
จะว่าไป
โอ้โหฟ้าผ่าเย่
เมื่อวานนี้ฝนอุตส่าห์ตกวันนี้สว่างอีกแล้วเหรอ
วันเดียวพอ
พรุ่งนี้ฝนตกพรุ่งนี้ฝนตก
สว่างจ้าเลย
เออผมลืมไปบีดคุณกิฟต์ อ่า คุณกิฟต์
ค่ะใส่กล่องเลยฮะ
อันเนี้ย ไอ้กล่องเขียวอ่อนนะ
โอเคไป
โอ้เดี๋ยวนะจดหมายแล้ว
ได้เวลาหน้าที่ของเราต่อไปแล้วการเดินทางของเรา
จดหมายนี่คืออะไรอีกเนี่ยจดหมายบนนี้ช่วงนี้บ่อยๆ
การเดินทางที่ยิ่งใหญ่มาพบกับภาระใหญ่ยิ่งเสมอ
ฮะ อ๋อ มีตังค์ให้จากคุณคิวนี่ไงต้องลงไปสัก25ครับ ไปก่อนแล้วกันครับ แล้วก็จอร์ดเอาหินให้35ขอบคุณครับจอร์ด
อืม
หินเยอะแล้วครับเป็นพันแล้วครับ
หินเดียวเป็นพันเลย
คุณจอด
สุดยอดมาก
มันใส่กล่องไม่ได้แล้วครับหิน
ต้องไปตี
จดหมายใครเนี่ย
2,000 แล้วครับ
ตัวเลสต่อเนี่ย
อืม
โอ้โห
มาพ่อหมอผมเอาให้พ่อหมอ
โซล่าผมเอา sandfish ไปข้างหน้าบ้านนะ
ครับ
โอเค
โซละจังโซละจังโซละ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 จัง
โค
ว่า
มันอยู่ไหน
ฉันอยู่กับพ่อหมอ
อืม
เร็วนักนะ
ทำไม
มีของจะให้
โอ้โห
โอเคแลกคุณมาดี
สายสมุนไพรแน่นอนเลย ไปแล้วเย้
อืม
เก็บผัก
เก็บผักเก็บผัก
อืม
วันนี้ลมแรงแรง
ผมก็คงไปเข้าเหมืองต่อ
พรุ่งนี้จะมีพายุยังไงล่ะโซละ
น่าจะเป็นอย่างนั้น
พายุเข้ามาก็จะทำให้สายลม
เมื่อวานนี้ฝนตกวันนี้ก็แดดออกและพรุ่งนี้ก็พายุ
พรุ่งนี้นกกระจอกจะออกจากรัง
อะไรของมันเนี่ยไอ้วันนี้
นกกระจอกออกจากรังเนี่ยชีวิตยังเป็นพัน
อะไรของมันเนี่ยไอ้ <laughs> สภาพอากาศเนี่ย
ชีวิตยังมีหวังเว้ยเฮ้ย
นะ
อ้าวไม่ใช่ชีวิตจะต้องเป็นผันนะ
ชีวิตที่ยังมีหวังใจมันสั่งให้โบยบินไป
คุณกิฟ คุณกิฟเบิกตังค์ซื้อ
โอ้
เบ็ดนะครับ
เบ็ดใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ
ตกปลาได้แรแล้ว แล้วจะได้ไม่หัวร้อนกับปลาหอยๆพวกนั้นอีก
อืม
มา เบลไอ ปลดล็อกได้แหวนเรืองแสนใครยังไม่มี
ไม่น่าเหลือแล้ว
เรายัง
มีหมดแล้วนี่
ไม่น่าจะ
แล้วก็นี้โอเค
โอเคมานี
ไป
ได้
ลุย
ในเมื่อเป็นอย่างนี้ดูใส่แหวนสอนวงก็ได้
ประมาณนี้ชอบอะไรอ่ะประมาณนี้ชอบอะไรอ่ะใครรู้บ้าง
โอ้ ฟักทองเหรอนะไม่ใช่ไม่ใช่
ยิงอะไรของแก
มานี เลื่อนดูแป๊บนึง
แกยิงอะไรของแก
ฟักทองมีเยอะไหมครับคุณกิฟ
ฮะ
ฟักทองมีเยอะไหมครับ
ป้ากระชอบพระคองเหรอคะ
ป่าฟักทองเป็น quest ตัง
อ่ะอ่ะอ่ะ
1,000
น่าจะขายไปแล้วหมด
อ๋ออ๋อมี
โอเค
โอเคขอหนึ่งอันครับ
เรียบร้อย
อยู่นี่ค่ะ
ให้บิวลี่ได้ไปแวะ
ไว้ในไหนอ่ะ
กองหน้าบ้านผมก็ได้
นี่ นี่
มานีชอบเค้ก แล้วก็เพชรไม่ก็
อันนี้ชอบเค้กด้วยนะ
pumpkin pie ถึงไม่น่าทำได้แล้วก็ควอตง่ายๆแล้วก็ง่ายๆควอต
ไข่ควายแบบเผาแล้วยังไม่เผาฮะ
ไม่เผา
พอยังไม่เผาด้วยเอาเรื่อง
อ้าว
เอาไปใส่กล่องหน้าบ้านนิคุงนะ
งำงำงำ
ขอบคุณครับ
มีไหมเจอสลามอยู่ไหมไม่เจอสลามอีกเหรอ
อืม ยำยำยำ
แตง แตง ตาแดงตาแดงตาแดง
อุ้ยเจอตัวปลาไฟโอ้โหเอบ้าเอ้ยตัวปลาไฟน่ากลัวที่ไหน
เอาฟักทองนี่มันแลกอันนั้นได้ไหม <laughs> แลกเบ็ด
นี่ไง
บิลลี่ครับ
แลกเบ็ดด้วยนะ
แลกเบ็ดหน่อยนะครับ
ได้แหละครับ
อยากให้ได้
เบ็ดตั้งเป็นพันเลยครับ
ก็ให้รวยก็ให้รวย
เอาอะไรให้ดีเนี่ยโอ้ย
นี่นี่นี่
ครูอยู่ไหนอ่ะ
ผมอยู่ในเหมืองครับ
ครูมาให้ของขวัญก่อน
ของขวัญใครอ่ะ
ประมาณนี้
อ๋อ
เอาป้าอยู่ไหน
ได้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 เดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไป
ไม่อยู่บ้านอีกป้าค่ะป้าไม่ขายไก่แล้วป้าอยู่ไหน <laughs> ป้าอยู่ไหน
ได้ได้เดี๋ยวผมขึ้นไปเดี๋ยวผมขึ้นไปรอแป๊บ
เมื่อกี้ป้าอยู่ไหน
คุณกิ๊บเอามาเผื่อแล้วเหรอ
อ่า
ป้ามานีอยู่ไหน
เลยไม่รู้เลยอะไรเลย
อ้าว
กำลังเดินขึ้นไปข้างบนกำลังเดินขึ้นไปข้างบนไม่รู้เหมือนกันไป
สวนอยู่เลย บนไหน
น่าจะไปร้านพีแอร์หรือไม่ก็เข้าบาร์ ดูไม่ทัน
อืม
มาแล้วมาแล้วผมเดินมาแล้วผมเดินมาแล้วคุณกิ๊บเอาเผื่อไว้ผมด้วยเลยเนี่ย
เอามา
สุดยอดมากครับ
ไม่พอ
มามามาผมเดินมาแล้วผมเดินมาแล้ว
กลับไปเอาหินกัน อะไรวันนี้มีอัปเกรดอะไรสักอย่าง
อีเวนต์ใครละเนี่ย
ไอ้ตกปลา
ถ้าเห็นอากิโตะเดินมานี่ตุปิดเลย
<laughs>
อ๋อโอเคโอเคเอมิลี่เอมิลี่โอเค
ปิดเลยเร็วเข้า
โอเค
โอเคผมมาถึงแล้ว
อีเวนต์เอมิลี่
อิริเดียม
ผมอยู่ตรงศาลากลางเนี่ย
ขอบคุณครับ
โอ้โหนกหายาก เดี๋ยวนะ
อืม
เป็นครั้งแรกที่เคยเห็นนกตัวนี้โผล่มาใน
อ่ะ เอาฟักทองไป
ผมมาแล้วครับผมยืนอยู่
Stardew
ฟักทองไปโอเค
ข้างๆกับลุงคนนี้
อ่ะเจ็ด quest อ่ะเอามาเท่าไหร่ไม่รู้960นั่นแหละดีมาก
แล้วเขาอยู่ตรงไหนเลยเนี่ย
challenge ใหม่ช่างมัน
อ้าว
ประมาณนี้อยู่ไหนนะ
แล้วก็เหยื่อ
ในร้านนี้บอก
spinner
โอ้นกชนจกกระจก
เจอไหมเจอไหม
ไม่มีอ่ะ
มีนกบินมาชนกระจก
นี่อะไรเนี่ย add น้ำหนัก อ๋อกันไม่ให้มันถ่วง
โอ้โหเป็นลูกเลย
อ๋อ แท็บ
ตรงนี้ไม่มี
ฉันควร
bottom beat
ฮะ
จะทำยังไงกับเขาดีเนี่ย
bottom spinner slightly increase
เอาไปหาหมอดีกว่าไหม เอมิลี่
อืม slightly increase อ่ะเอาขออันหนึ่งโอเค
ยังไม่เจอเลย
แล้วก็
ลองเขาเดินขึ้นไปไหนวะ
ขอนี่หน่อย
เออ
เขาเดินมาร้านบาร์แต่เช้าเลยเหรอ
ไปรถไม่กินเห็ดเหรอ
เงะคุณรู้สึกว่า
อีเดียม
เนื้อเรื่องของเอมิลี่เนี่ยดำเนินง่ายดีนะ
แน่โอเค
ไม่แทบไม่ต้องกด cut short เอ้ย shortcut อะไรเลย
ช็อตคัทคัทช็อต
อัดช็อตเฉย
แทบไม่ต้ องกด shortcut อะไรเลยเออ
ไม่มีเนาะ
ไม่มี
ป้าหรือป้าแกไปหาหมอเหรอ
ป้าแกไปโรงพยาบาลหรือเปล่า ลองดูดิ
ไม่ป้าก็กลับบ้านแล้ววะ
เอาชิบหายละ
เจออีเวนต์หมอแล้ว
เจอ cutscene ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เจอ
น่าจะ
ไม่เค
เหมือนกัน ไม่เจอผมไม่เจอ
ไป
ยเข้าบ้านหมอ
เจอไหมป้าป้าอยู่ไหม
เจออยู่กับหมออยู่กับหมอ
อยู่ หมอเหรอ
นี่ก็หมอ
ป้า
เอ
หมอนี่คุณครับเอ้า3
สวัสดีครับป้า
เออเอ้า
โมงมันปิดร้านแล้วหมอ ส่งตัวป้ามา
ส่งตัวป้ามา
ส่งตัวป้ามาได้นะ
นี่คุณรู้แล้วเจ้าเป็นใครเจ้ามาในนี้
อ๋อป้า
ป้าเอ้ยให้เป็น
จบกี
ตายตายโดนขวดแตกแล้วแย่แล้ว
quest กลายเป็นว่าโอ้ยตาย
เดี๋ยวนะ
แล้วประเด็นคือ
กูต้องไปตก
โอ้ยโดนหมอ
ผมรอ
ใหม่แล้วเหรอเนี่ย
ดูแน่เลย
แล้วทำไมมัน
โดนหมอดูแน่เลยด้วยนะ
ผมออกไม่ได้อะผมเข้าไม่ได้แบบว่า
เอาปลาแค่ตัว
กำ
ป้าอยู่ใน
เดียวด้วยใช่ไหมเนี่ยเอ
ข้างในนั้นอยู่เรื่อย
ป้าอยู่ข้างในนั้นอยู่เลยฮะ
้ยจะป้า
แต่ว่าถ้าป้าไม่ออกมานี่คืออะไรเดียว
ป้าไปดูทำอะไรอยู่ป้าไม่ยอมออกมา
ป้าอยู่หลังปิดร้านแล้วนี่คืออะไรตรวจนานนะป้า
ป้าตรวจโรงพยาบาลปิดเลยเหรอเนี่ย
ป้า ป้า
ที่หายไม่รู้ต้องตอบอะไร
ป้าคนจริงมากครับคุณดิว
รอให้ถึงเวลาที่ป้าเขาอะไรนะจะออกมากินเหล้า
ป้าเขาจะออกมากินเหล้าอีก
โอ้4 โมงเย็นยังไม่ออกมาเลยนี่คืออะไรวะชั่วโมงนึงนะ
จะเป็น
5 โมงมันน่ะ
ป้าเขาตรวจเป็นชั่วโมงชั่วโมงยาวนะ
ป้านานไปแล้วป้าบอกเลยป้านานไปแล้ว
ฉันทำตกฉันตกใจมากตกอ่ะทำยาอะไรได้ก้าโพชั่นตกแตกอ่ะโอ้ไม่เป็นไรหรอกไอเนี่ยเดี๋ยวจะไปให้กรอบปากครูพอดีเลย
ยังไม่ส่งของให้ โอเคมาแล้วป้าก็จะมาป้าจบ
โอ้
แต่
มา
โห
ว่า
คุณเจ้าคุณ
หรือใส่
โอ้ขอบใจมาก
เราเนี่ยคุณนะจ๊ะรักมันมากเลย
โซดาไฟเข้าไปแล้วไม่เป็นไรหรอก
โซดาไฟเนี่ยนะ
ให้ตาดิป้าเอ้ย
โซดาไฟอะ
โอ้คุณจิตใจทำด้วยอะไรวะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
เป็นคนยังไง
ดีแล้วฉันจะได้ไม่ต้องฆ่าคุณครูเนี่ยบาปกรรมเปล่า
ผมเนี่ยจะฆ่าคุณหักคอคุณเนี่ย
ไม่เป็นไร เอาละ
เออ
อะไรวะ
พี่หวี
อะไรวะอะไรเวอร์อะไรวะต่อย
ตอนนี้ยิงอะตก
โอ้ยโอ้ยจะตายจะตาย
คุณหมอส่งตัวป้ามา
เฮ้ยกำ
เอาป้าไปไหนแล้ววะ
ป้าไปไกลแล้วป้ากลับบ้านนะครับ
โอ้ยโอ้ยตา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 ย
ป้าไปไหนคะ
กลับไม่ได้กลับบ้านแล้ว ไม่ก็ไปร้านเหล้าสักอย่างหนึ่งสองที่
เต ตึงเตตึงเตตึงเตตึงตึง
ไม่ให้ตามป้าไปป้าบอกสโตเกอร์ไม่ให้ตาม
ป้าออกสโต๊กเกอร์เลยนะ
ป้าเป็นตับแข็งเหรอฮะ
เอ้
เออ
ยป้าเนาะป้า
ป้าไม่ได้อยู่ในบาร์เหรอ
ไม่นะไม่อยู่เราแค่เข้ามาในนี้
ไม่รู้เป็นป้ามาแล้ว
ไม่
สลามมาสลามมาสลาม
วันนี้ฟ้าผ่าโอ้
มา ในเมื่อวันนี้เราไม่มีอะไรทำแล้วก็จูนิโมคา
ดูดิมั้ง ประโยคเด็ดอีกแล้วเหรอ
ไม่มีหลีกแล้ววะ อืม
วลีเด็ดที่แสนกินใจ
เออ
ป้าอยู่ไหนป้า
เออ เจอป้าไหม
อี
อีป้า
ป้า เริ่มดุดันเริ่ม hardcore
ป้าอยู่ไหนอะ
นี่ไง
เข้าบ้านป้าไม่ได้
ผมปิดร้านแล้วครับ
ป้าปิดร้านแล้วค่ะ
ป้าค่ะป้าจะมากินเหล้าป้าต้องไปตับแข็งตอนแก่ตาย
โอ้โหดูการแช่งป้า
ป้าเร็วๆเข้าป้าผัวป้าอยู่ในบาร์ด้วยป้าเชื่อหนู
หัวป้าอยู่ในป้าอยู่ในบาร์
อื
โอ้โหสุดยอดมาก
ม
คนดีมาก
อืม
โอเค
แอะ
ป้า
หาย
จ๋า ออกมา
ป่าอยู่แห่งไหน
หน่อยนะ
ป้าอยู่แห่งไหน
ปวดดวงใจ เจ็บช้ำ
เดี๋ยวเพลงมันคนละเพลงหรือเปล่าฮะ
จากป่าน้อยที่แม่ห่วงห่วง
โอ้โหมาเป็นเพลงแม่เลย
โอ้โห
เออ
สุดยอดมาก
โอเคชั้น100ได้เวลาสู้กับตัวเก่าแล้ว ปลาลาวา
ตาลาวาใช่ไหม
มาผมต้องตกให้ได้วันนี้
ปลาที่แพงที่สุดในบรรดาปลาทั้งปวง
มา ได้
หอย
ที่เป็น
กิ่งไม้
หอยเนี่ย
ปลาธรรมดานะ
น้ำลาวาตกได้กิ่งไม้ครับเลิศมากตกนึกเอาไม่ได้ไงกิ่งไม้สองกิ่งนั่นเนี่ยคืออะไรฮัลโหล
น้ำลาวาตกได้ขนาดนั้นเนี่ยผมว่าแจ่มละ
โอ้โหได้ซีดีด้วยซีดีก็มีด้วยโอ้โหแล้วปลาอะไรอยู่ในปลา
ปลาบอกหายากหน่อย
ต้องลำบากออกเรือไป
ปลาบอดกำลังดูทีวีอยู่
โอ้โหได้สอง
เดี๋ยวปลาดูทีวีได้ด้วยเหรอ
ก็
ป้าอยู่ในบาร์ไหมเนี่ยอะ
ไปเจอแผ่นซีดีในทะเลเอ้ยในน้ำเนี่ยน่าจะเป็น
ไปไหนกันคุณกิฟ
อ๋ออย่างนี้นี่เองเข้าใจละ
มีหนังสือพิมพ์ด้วยเนี่ยบ้าตายอยู่ในขยะ
โอ้
แล้วปลานะครับปลา
แล้วประเด็นคือไปคุยกับลุงรูวิทย์ด้วยนะ
ครูเจอป้าไหม
ไม่เจอป้าผมจะไปคุยกับลุงรูวิทย์ไม่รู้ลุงรูวิทย์อยู่บ้านหรือเปล่า
ปลาหาย
มีโจจ้าโคราชด้วยคุณพระคุณเจ้า
โอ้โห
ยอดมากครับ
แต่ไม่มีปลา แต่ไม่มีปลา กิ่งไม้กันแล้วสามกิ่งไม้แล้ว
เดี๋ยวค่อยมาหาเดี๋ยวค่อยมาหา
มันโผล่มายากเลยครับ
ลุงรูวิทย์
ขยะโอ้ my god
ใครก็ได้บอกทีนี่กี่โมงแล้วในเกม
สองทุ่ม 40ครับ
โอเคเล่นต่อ
เล่นต่อเลยนะ
ซีดีโอ้ย
บ้าดิ
อ่า
เมื่อไหร่มันจะ ตก
เอ
ปลาทูนิโม
ได้สัก
้ย
ค่ะส่วนเรากำลังคาร์บอย
คาวบอย
โอ้โห
อ๋อตู้ข้างๆเลยตกลงเจอป้าไหมไม่เจอป้า
ไม่เจอป้ามาเล่นเกมรอเลย
บอกว่าซีดีสี่แผ่นแล้วกิ่งไม้สามพิมพ์หนึ่ง
แล้วที่ร้านนี่เจอลุงรูวิทย์ไหม
ตกขยะออกมาคุ้มค่า
วิทย์เขาไม่กลับบ้านไปแล้วเหรอ
เออ
ลุงรูวิทย์กลับบ้านไวยังวะ
เออ พิมพ์สองแล้วเลิศมากครับ แล้วปลาล่ะครับ
แล้วปลา
ปลามันอยู่ไหนครับ
ลุงรูวิทย์ลุง
อ๋อไม่มีปลามีแต่ซีดีเนี่ยคืออะไร
ลุงอ่ะ โอเคผ่าน quest สักที
ปลามันโกเบ็ดแล้วเหรอเบ็ดอีเดียมแล้ว
คนงานมั้งครับ
โอ้โหได้เงินเพิ่มไปไงล่ะ
แล้วประเด็นคือเหยื่อใช้ด้วยนะใช้เหยื่อไปด้วย คือจะบ้าตายเหยื่อที่ตกได้เพราะขยะอย่างเดียวนี่คือเหยื่อมันตกอะไรของมันเนี่ย
เอ อ โอ้โห
เหยื่อขยะแล้วเหยื่อหายเหรอครับ โอ้ยมีขยะแล้วเลยนี่คืออะไรวะเนี่ยไม่ไหวแล้ว
ป้าแกไม่เข้ามาเลยเนี่ยเอาจริงป้าไม่เข้ามาวันนี้เลยเนี่ย
ป้าจ๋าอย่าบอกนะป้าเข้าบ้านไปแล้วอะ
เอือ
อยากรอป้าหน้าบ้านจะมีความหวังกว่าว่า
ดักรอป้าหน้าบ้านเลยนะ
เออป้าถอยตะวันนี้ด้วย
โอ้ยตกไม่ได้เลยเนี่ย
ป้าก่อนป้าไปหาหมอ
เออยิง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  เออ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  โอ้โหมันมากันเยอะจริงด้วย
ผม ไม่เจอปลาเลยจริง
ไม่เจอปลาด้วย
เจอซีดี7แผ่นนะผมตอนนี้แว่นตา 1
ดี7 แผ่นด้วยนะ
ขยะกอง2กอง
ขยะ
เอาชิบหายตัวถ่วงหายตัวถ่วงพังไปแล้วโอ้โหไอ้บ้า
ไอ้ยา ไอ้ยา
ใช้จนพัง
มันจะบ้าตาย
อ้าว
นี่ไง อะไรเหรอเกมนี้
นึกว่าเป็น item ให้เก็บ
ไอเทปอะไรเหรอ
monster
นี่ไงยิง
นึกว่า item
ว่าไ
ไปซ้าย
ให้เก็บแล้ววิ่งเข้าไปจะเก็บ
อเทมบานหยาดมันไอเทมบานหยาดเก็บแล้วมันระเบิดเลยนะเอ้ยมันใช้งานเลยนะ
อ๋ออย่างนี้ดิ ใช่ใช่ใช่
หรือว่าคุณกิฟไป
รู้ว่ารู้
อืม
เจอทุนอะไรนะ monster ปลอมตัวเป็น item
คือ ตกตั้งแต่ ไอพลังงานเต็มตอนนี้เหลือ36แล้ว
โอ้โห
โอ้โห
ไม่เจอปลาเลยตัวเดียว
โอ้โหขนาดนั้นเลยแหละ
คุณนิวน่าจะดวงหมดแล้วล่ะครับตอนนี้น่าจะเกลือ
ทำไมปัญหายากหาเย็นขนาดนั้น
มีแต่ขยะ
เกลือเนี่ยนะความเกลือความเค็มมาเต็ม
อีกที่หนึ่ง ทายแล้วตอนนี้ไม่ได้กลับบ้านแล้วไม่ไหวแล้วหมดแรงแล้ว โดนลาวาดูดกินเข้าไป
มันดูดกลืน
นี่สัตว์
นี่ไงนี่ไง
ไม่เจอจริงๆว่ะ แต่กิ่งไม้ให้ลีอาเต็มเลยเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
สุดยอดมากครับ
What the hell ไม่เข้าใจ
เหมือนได้ยินเสียงใครเปิดประตู
ไม่รู้แต่ที่ได้รู้ว่าเรากำลังเล่นได้นี่อยู่
โอ้
มีของรีไซเคิลพร้อมเต็มที่นะ คุ้มไหมเนี่ย คุ้มค่าเหยื่อตัวไหมเหยื่อ
ค่าเหยื่อตัวไว้ด้วยนะ โอ้ยตายเลยชิบหาย
อย่าลืมทุกคนกลับบ้านตอนนี้
ไปเหรอ
กี่โมงแล้วครับ
เที่ยงตีหนึ่งนะครับ
ตีหนึ่งแล้วไปไปไปกลับบ้าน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 
ฮะ
โอ้ย
กลับบ้าน
ยังอยู่ในตู้อยู่เลย
ไม่นะจะผ่าน แล้วไม่ กูตายเลยโอเคไปแล้ว
ไปโซล่ายอมแพ้ก่อน นี่ความตายไปก่อนเพื่อน
ทำไงดี
เราเล่นเกมกันอยู่
โอ้ย bye bye คุณกิฟต์ไว้เจอกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเกมบุรี
ยอมตายก็ได้วะ
แล้วกด EXC ออกมาแล้วอ่ะพูดตรงๆ
โอเคบักนี้
จะว่าไป
โอ้
ลุงกัดไม่มาเตือนหน่อยเราว่านี่ตีหนึ่งแล้วลุง
ปล่อยเล่นไป
เราเล่นเกมร้านลุนกันตีหนึ่งเลย
มึงก็มาปล่อยเล่นไป ที่ 1:40แล้วครับผม
ลุงกัสบอกไม่เป็นไรเล่นเพลินๆไป
ลุงกัส เห็นเด็กเล่นเกมเกินเวลาก็ควรที่จะเตือน
อ๋อเด็กเล่นเกมเกินเวลา
10 20วิคุณเก็บ20วิวิ่งเข้าเตียง
ไปแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
20 วิ
1,000 คน
เข้าแล้ว
มา
ไป1,200
มี
ไม่ทัน
คน
หลับหน้าเตียง
แน่เลย โอ้
เรายังเพิ่งอยู่ตรงซอยบ้านเองโซล่าเอ้ย
ตังเสียไปโอ้โห
หายไป1,000
หายไป1,100ด้วยนะเอาเรื่อง
ดูหลับหน้าเตียงนะโว้ยหน้าเตียงว่าตัวเองนี่จะเก็บตังค์ทำไม
การเตียงตัวเคยหลับมาแล้วแล้วตูทำได้ไหมทำไม่ได้
ไม่ได้
เฮ้ยบ้าบอ
ทำไม่ได้ อ่ะ วันนี้ฝนตกไงฝนตก
ความเป็น
เช้าอากาศที่แสน
พายุมาเข้า
ฝนตก
สดใสอีกแล้ว
นะใช้เหยื่อให้คุ้มใช้เหยื่อให้คุ้ม
มาความเป็นรัฐ
โอ้โหมาอีกแล้วฮะ
ขอยืมกระดูกแกหน่อย
อีกแล้ว
อ้าว
เอาไปทำไม
ป้า
มานีมาบ้าน
อ่ะเอาไปทำเป็นเหยื่อ
มาที่มาบ้าน
มาทำไมเนี่ยวัดอรุณสวัสดิ์จ้ะ ยิงแล้วจะขอร้องหน่อย
ป้าบอกมีงานอะไรทักอย่าง
มีแพะฮะฝึกแพะบอกพูดฮัลโหล
ฝึกแพะปอดพูดฮัลโหลเควสอะไรนะ
หา ต้องการแครอทเหรอ เคฟแครอท
ฝึกแพ้บอกพูดฮัลโหลด้วยนะ
อ๋อมีเคฟแครอทไปให้จะดีใจมาก ตอน9 โมงเช้าถึง5อ๋อโอเคไปบ้าน9 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น
อ่าฮะ
โอเคจ้ะจ้ะจ้ะ
ยังไม่เข้าใจค่ะว่าฝึกแพ้พูดฮัลโหล
ไม่รู้เหมือนกันอ่านตามที่มันเขียนไว้
เนี่ยฮัลโหล
อาจจะอ่านเร็วไปรีบแปลหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะใช่
แพ้พูดฮัลโหล
อ้าว ผมว่าหาแมวแล้วผมก็ทำท่านี้
โอ้เสียงฟ้าผ่าฝนตกนี่มันช่างแบบว่าเสียงดังจริง
โอเคบิลลี่ให้ของมาเนื่องจากว่าเราทำกับเขาดีนะ lobster biscuit โอ้มีของต่อด้วย โอเคมานี้ให้ของมาเป็นโอเคสูตรอาหารโอ้ของเยอะเลยนะ มี quest ใหม่แคโรูไลน์
คุณคร
ว่า
ต้องการ อีกแล้วเหรอ
กินนี่ไหม
ฟักทองอีกแล้วเหรอ
แป๊บดึงแป๊บดึงแป๊บดึงแป๊บว่าง
ฟักทองอีกแล้วเหรอฮัลโหล เท่าไหร่เนี่ย
อืม
ค่า quest
อยากกินนี่ไหมคุณครู
มี
ไม่ว่างไม่ว่างไม่ว่างแป๊บดึงแป๊บดึง
ไม่บอกเหรอ อันไหนวะเนี่ยอันนี้ไม่เกี่ยว
กินไหมคุณครู
ปลาแพมผิวน้ำ
โอ้โห ทำไมหน้าตาดูน่ากินจังวะ
ปิงแพมอภัยอ๋ออ๋อ
หนวดปลาหมึกทอดเชียวนะ
โอ้โหขอบใจมากเลยเพื่อนแต่เกรงใจ
อืม
เคฟ
เกรงใจ
เอาไป
แครอท
หนวดปลาหมึกทอด
เลยไป
ไม่เป็นไร
อืม
เก็บเอาไว้กินคนเดียวเถอะ
เอาไปเลยคุณครู
มาหาเลยเคฟแครอทเนี่ยเคฟ่
ไม
มันคืออะไรอ่ะ
เอาไปเล
มันคืออะไรปลาหมึกอ่ะ
ย
หนวดปลาหมึกทอด
หนวดปลาหมึกย่าง
อ่า
เออปลาหมึก
เอา
เคฟ
ย่าง
ไปกินคุณคร
แครอท
ไมู่ ไม่อย่าตามมา
เมื่อกี้
หา
มีแครอทไอ้นั่นเอามีเคมีเจอแล้วจ้ะไม่ต้องนะ
เออผมว่าจะเอาแครอทไปส่งอยู่เหมือนกัน
เอออ่ะ
คุณครู
รีไซเคิลรีไซเคิล
ไป อย่าตามมา ไหนไหนแครอทอยู่ไหนครับคุณเร็วกล่องไหน
เข้าเหมืองตั้งแต่เวลานี้นี่จะเจอ
กล่องขวาสุดอะกล่องน้ำตาล
อ๋อ
อีเวนต์แอบบี้ไหมเนี่ย
อืม
แครอท
อ๋อ
ไม่เจอฮะ
แครอทแครอท
เอไม่เป็นไร
โอเบเบ
ไหนผมไม่เจอแครอทเลย ผมหาแครอทกัน อ๋อแครอท
อุ้ยฟ้าผ่า
มันให้เอาแค่อันเดียวใช่ไหมคุณนิว
อันเดียวแหละมั้งไม่ได้บอกอะไรอันนี้
เขาบอกว่าให้เอาไปให้ใครอ่ะ
มานีมีนา น่าใช่
อ๋อ
มาดีมีโม่
เดี๋ยว นี่ไงโอเคอีเวนต์มานีอ่ะเดี๋ยวนะเอ๊ะ
อีเวนต์มานีเหรอฮะ
อีเวนต์ มันมานีมาเนี่ยมันมาหาเรา แล้วก็บอกว่านี่เอาให้แล้วโอเคขอบคุณมากนะและคุณคุง
โอเคเดี๋ยวผมเอาไปให้
วางไว้ โอเควางบนพื้นแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้บูชา
ว่ะ เออ
ดูดีมากเลยนะต้องอยากกินมันมากเลยบอกอยากกินแต่ให้วางพื้นนะผมเลิศมาก
โอ้โหขนาดนั้นเลย
สุดยอด
หวังว่ามันจะไม่สร้างปัญหาให้นายแล้วกันนะคุณที่ให้ฉันด้วยอะไรก็ว่าไป จ้ะ
ผมฟังคุณนิ
โอเค
ปัญหาไม่
วจนผม
ผมมาแล้ว
ปัญหาไม่มีหรอกปัญหาคือกางเกงในเนี่ยขอไม่ได้ไหมไม่ได้เนี่ย
เอ๊ะ โอ้มาแล้วเหรอ โอ
<laughs>
้
<laughs>
หรือว่ามันไม่อีเวนต์
นี่ไงแครอทวางบนดินโอ
คืออีเวนต์มันหายไปนะอีเวนต์ในต้รงโซนนี้มันหายไปที่กกนท่านนั่นแหละ
ช่างเป็นอะไรที่ดีจริงๆ ขอบใจมากเลยเธอ
ไม่มีด้านขวาด้วย
ขอซื้อไว้ละกันนะไหนอ๋อไม่ได้ไม่ได้
และคุณน่ารัก
สวยนึกว่าซื้อ
ผ่าน quest แล้วเหรอ
อยากคลิกขวาโดและคุณจากบ้านนี่ไปแจ๊ดขอได้ไหมและคุณ
ได้แล้วเออ
แล้วไป
ขอลองแจ๊บ
อืม
หาแพมต่อแล้วน่ะหรือว่าไง ไปหาป้าแพมเหรอต้องเอาอะไรไปให้ป้าแพม
ป้าแพมต้องเอาฟักทองไปให้เอ๊ะไม่ใช่ป้าแพมเอา ไพออน่าจะเป็นคล้ายๆไม่รู้เหมือนกัน
เว้นเดียวกันเหรอ
ใช่ฮะใช่ใช่ใช่
เป็นอีเวนต์เก่ามั้งผมเห็นอยู่แต่ว่ามัน ไม่มีก็เลยไม่ได้ขอ
อยากขอก็รีบขอ
อย่าลอยถึงปีหน้า
โอเค
สุดยอดมากเกมนี้
เที่ยงใช่ไหมที่ตกปลาโอ้ได้โอโซลัสได้ใช่ไหมเวลออ้
ไงแอบบี
โซลัสได้ปลานั่นไหมเวลไอได้นะ
เฮ้ยแอบบี้เป็นรูปดาวแล้วโอเค
โซลัส
อะไรครับ
ได้เวล ไอใช่ไหม
หยอดเข้าไปแล้วครับ
โอเค
ผมมีแค่ตัวเดียวขี้เกียจตกเยอะ
<laughs>
ไปละในเวลาที่เราจะไปลุยเหมือง
ไหนๆฝนก็ตกแล้วขอเวลาแป๊บหนึ่ง
มันง่ายขึ้นเนี่ยมันก็ ไม่รู้ตัวอะไรตัวนี้ถ้าเกิดตัวแรงๆก็แสดงว่าง่ายขึ้น ตัวอะไรเอ่ย
ยังซื้อไม่ได้เหรอเนี่ย
ไหนดูทักษะดิ
ไทเกอร์เทาโอเค ก็คงแรงมั้ง
ทักษ
อ๋อ
โอ้
เบ็ดใหม่อะไรนี่คง
ะดาบเลเวล 6แล้ว
อือหือ โอ้เจออีเวนต์ และคุณคุงเธอมาเวลาดีมากเลยหมอเจาะเลย
ตรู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 
เพิ่งทำอาหารนั้นใหม่เสร็จเรียบร้อยพอดีเลยเมนูใหม่
มาตกปลาดูดิว่าจะได้อะไรบ้าง
เมนูอะไรเหรอ โอเครีบเสร็จดีกว่านะทำให้เสร็จก่อนโอ้โหมีคอเต่าคอเต่า
ได้แว่นมาเฉย
มีความร้อนแรงอะไร อ่ะ ลองชิมหน่อยสิ
เออ
เหลืองๆอุ้ย <laughs> เป็นจานเลยงำงำอีกหนึ่งจานเลย
วันนี้
แอะเขียวตัวเขียว
อ๋อเพนี่อ่ะนี่คง
อ่าฮะ
วันนี้ช่วยเวลาของผมนั้นหมดลงไปกับการเดิน
ทีนี้ตัวเขียวก็ไป
<laughs> How did you get it so lovely?
เดินไปเดินมาอยู่ได้ตู
อ่าฮะ คนโกหกดีหรือว่าไงดีวะ
อย่าเจ้าปลาอย่าเดี๋ยวโซ
เออ
โกหกดีกว่า
ละ มาไงวะ
มีอะไรบ้างนะนี่คง
มีโกหกมีบอกว่าไปได้หรือยังกับมีบอกว่ามันพิเศษมันของที่
เว ลไอ
เออ
ไม่เหมือนใครมากเลยมันออกแนวเหนียวเหนียวยืดๆได้
โกหกว่าอร่อยดีกว่าแหละ
โอ้โห
โอเค อะไรดี ขอบคุณนะเธอนี่ดีจังเลยที่พูดอย่างนั้นน่ะ <laughs> ทำเต็มที่เลยเพื่อเมนูอาหารนี้นะเนี่ยภูมิใจ
เออ
ไม่เราจะมา
มากเลย
โอ้โหเอ้ย new reward new activate ว่ะ
ซื้อของ ไม่
อือหือ
ปลดล็อกปลา
เป็นคนแรกที่
พี่
ได้ลองกินนะ
แล้วกูไป
ขอโทษนะ
เนี่ย
ตกปลาข้างๆโซล่าทำไม
ตั้งชื่อมันว่าตั้งชื่ออาหารว่าชิลลี่ดีและคุณคุงวะเทล
เฮีย
ชื่อแล้วนะ
<laughs> โอเค
เอาจริงดิ
แอบบี้
เป็นเมนูอะ
แอบบี้แอบบี้
ดูหนังกันไหมดูหนังกันเหรอ
โอเค
ที่ไหนอะเอาไปเดินไปไหมอ๋อดูหนังที่บ้านเนี่ย อ๋อเอาโอเคโอ้มีทำท่าล้างน้ำด้วยขอบคุณที่มาชิมให้ฉันนะ
ได้อะไรไว้ เดี๋ยวใคร
เอามาให้ทำไ
เกมคนนี้มาทำอะไร
อ่า เอานี่ไปจ้ะเปย์สายเปย์
ม
โอเค
อ้าว
ได้มาแล้ว
<laughs> อะไรวะรู้สึกจะเปย์ให้ครบสองแล้วนี่วะ
เอ้ย
อืมอุ้ยกดผิดเลยนะ พิมพ์เฉย
อะไร
ไปกด item ไปกดทีกด item ไงนะเดี๋ยวกด item กันลืม
โซล่าค่อยๆตกปลาไปเพื่อนเราโซล่ายอดนักตกปลา
E โอเค E อืม
แงะ
โอ้โหดูตกปลามันเบ็ดมันยาวได้นะประเด็น
ไปดูของคุณนิวไป
เฮ้ย
โอเคไหนกันอ่ะ เออกด
โอ้ย
โอ
นี่ไง
เค โอ้ได้ copper ore
เอ โอ้โหได้สาหร่ายมาเฉย
กินเลยคุณครู ดีต่อใจ
กินแล้วช่วยฟื้นฟูพลังงานใช่ไหม
โอ้ 5,000
โอ้โหสาหร่าย
จริงๆมันไม่ใช่สาหร่ายมันคือตะไคร่น้ำ
โอ้ยหวัดดีเซบาสเตียน
โอ้โหแล้วกินตะไคร่น้ำฟื้นฟูพลังโอ้ตะไคร่น้ำรัวๆเลย
อ่านหนังสือ
กูได้ตะไคร่น้ำรัวๆเลยบ้า
<laughs>
โอเค
บอ
<laughs> เซบาสเตียนถามหนังสือด้วย
เออได้อีกที
อุ้ยเจออีเวนต์ใครอ่ะ
เอาเหรอ
อ๋ออีเวนต์อาบิเกล เปาคุย
ให้พี่เกียวเป่าคุย
ตื้อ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 
อย่าเพิ่งล่วงลงมาด้วย
เหมือนมันเป็น
เออให้มันได้อย่างนี้ดิ
เหมือนมันเป็น
อุ้ย
โอ้โห
อีเวนท์ที่ได้เฉพาะวัน
เห็นคุณกิฟเดินผ่าน
ตกแล้ว
เอาคุณกิ๊บมาไง
ไปแล้วโซลาร์ตกปลาอยู่ข้างล่างข้างบน
เกมบุรีมีอะไรเกมบุรี
<laughs>
ทำอะไรเกมบุรี
อ่ะ
เป่าเรื่อย
มีการแอบบอก
ไม่เห็น นี่คุณไม่เห็นนี่เหรอ
ๆเนี่ยอยู่เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยตรงนี้คุณกิฟเดินผ่านเมื่อกี้นั่นแหละคุณก็เดินผ่านไปกำลังเดินไปตรงนี้ แล้วก็หยุดรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกมา
คุณกิฟก็มายืนข้างหลัง และคุณครูทำไมถึงออกมาตรงนี้ฝนตกแล้วเนี่ยอ๋อฝนตกก
เอ้ยเอ้
็
ตัวเนี้ยเหรอ
ย
ฮะใช่ตรงนั้นเลย เห็นตัว
ใน ฉากเห็นต้นไม้ปะ
เห็นต้นไม้ต้นเล็กๆหนึ่งต้นด้านซ้าย
จริงๆมันต้นไม้ต้นนั้นสูงเลยอะเพราะว่า
อ๋อ
อ๋อเหรอ
บังฝนให้แต่ว่าตัดไปแล้ว <laughs> เหลือแค่นี้
อ๋อ
โอเคโอเค
อ๋อคือต้องมีต้นไม้ <laughs> เป็นกรรม
ใช่จริงๆมันมีต้นไม้ให้หลบฝนไง
นี่กลางอากาศอัน ฮะ
เออสักพักหนึ่งนายจะชวนเราเข้าไปหลบฝนใต้ต้นไม้กันเนี่ย
<laughs> กลมไป
เออ
<laughs>
แต่ฉันไม่ว่านะ
แล้วหลบฝนใต้ต้นไม้แล้วก็เล่นเพลงกันใช่ไหม
เธอตัวเปียกกันนะเนี่ยหลบใต้ต้นไม้กันดีกว่าไหมเนี่ย
หลบหลบหลบใต้ต้นไม้
หลบเรียบร้อยแล้ว โอ้โห
ไม้เลยนะ
ตั้ง หลบได้มากๆเลยครับผม
เป็นไงเลยผมยืนแทรกยืนแทรก
ยืนแทรก หันมองแล้วก็ทำท่าอะไรนี่แหละถืออะไรวะสักอย่างหนึ่ง เหมือน
ใคร
โอ้ยโอ
mini harp อ๋อฮาร์ปเล็กๆอ๋อ
้ ย โอ้ยลำบากเนาะ
นี่คุณหันมาถือของปะ
มีความมายืนแทรก
โอเค
พยายามเนาะ
ไม่เห็น
ได้ทีเออ
เห็นแต่ปลาข้างหลัง
เฮ้ยครู เอาตัวนั้นมา
อะไร
โอเคเล่นเพลงต่อ
ไอตัวเขียวๆนั่นน่ะฉันต้องทำ quest
อ๋อได้
อันนี้เตรียมเกี่ยวนะ
ตัวไหนวะ
ทำไมต้นไม้มันเดี๋ยวนะ
ต้นไม้ต้นนั้นต้นพาเลยกันนะ บรรยากาศมันให้มากโอเคแล้วก็
ตัวไหนตัวนี้เหรอ
เออใช่เดี๋ยวฉันต้องทำ
เฟดภาพไปทางขวาต้นไม้พังไป
quest ตอน 1 ทุ่ม
ไหนส่งให้แกไง
ก็กดให้เลยกดให้ฉันอะเออ
จบของต้นไม้เป็นอย่างนี้นี่เอง
อ่ะเรียบร้อยได้ยัง
โอเคแล้วก็รู้สึก
อ๋อโอเคเล่นฮาร์ป
quest ต้องส่งตอนกี่โมง
เอาคุยแล้วก็ดำเนินไปทางขวา
โอเคมา
PM โอเคโอ้ยรีบลงแล้วตัว
เฮ้
ยังติด quest เลยนะพระคุณเจ้า
ย
ดูแม่น้ำ
ยอดไปเลยครับผม
มีใบบัวล่องลอย
แต่ตกยากจริงนะโซล่าตัวเมื่อกี้
โอเคแล้วก็จ้างหายไป
ถือว่า skill ตกปลาฉันพอมีบ้างไหมเพื่อน
จริง จริงๆเดี๋ยวพอ ประมาณเลเวล3
อะไรล่ะ
ทำไร
มันก็ง่ายขึ้นแล้ว
<laughs> ทำไร
อะไรวะ
โอเค
แต่ โอ้โหปลาเขียว ปลาแล้วแหละ
นี่ไงเต็มแม็กมั่ง
นะดูเบ็ดผมเบ็ดม่วง
โอ้โหเบ็ดม่วง
ผมเขาเรียกมันว่าอาเบ็ดม่วงอาเบ็ดม่วง
เอาเลยครับคุณเดียว
อ๋อให้โจดี้ใช่ไหมเนี่ย
เบ็ดม่วงเลยนะ ฮิต พอได้อยู่แหละแกอยู่นิ่งๆไว้อยู่นิ่งๆไว้อยู่นิ่งๆไว้อย่าเพิ่งขึ้น
อืม
อืม
อย่าเพิ่งขึ้น
คุณครูเบ็ดอันนี้เบ็ดแรกปะ
แรงลม เป็นแรกเลยครับผม
เฮ้ยอีเวนต์ใครวะ
เดี๋ยวที่บ้านเดี๋ยวผมให้เบ็ดสอง
โอเคครับขอบคุณมากครับผม
อ๋อ ได้ปลาที่ขอมาหรือยังอ๋อเป็นอีเวนต์แบบนี้เลยก็จำไม่ได้ฮะ
โอ้หีบ ใช้เวลาตก
โอ้ my god Oh my goodness
อ้าวหีบอด
แซนออกมากินปลาเดี๋ยวนี้แซน
โอ้อันนี้วิวไอไม่ยากนะวิวไอก็ไม่ยากอะไรผมแค่ตกปลาตอนฝนตกเฉย
กินปลาจะได้ทาราทุลาจะได้ไม่โง่เหมือนโง่
แซนมากินปลาเอาไป
แย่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 
วัน ไม่ให้เพื่อนกินแบบนี้เลย
ๆนั่นแหละวางบนพื้น
ใช่ประเด็นคือประโยคเด็ดมากแม่งทุกอย่างวางไว้ที่พื้นหมด
แล้วก็กินได้หมด
แล้วกินได้เฉยเลย กินได้หมดด้วยนะ
แซมฉันมีเรื่องจะบอกกับปลาตัวเนี้ยมาจากมือคุณครูเลยนะเขายังไม่ได้ล้างด้วยนะ
โอ้โห
เออ
หลังจากนั้นพรุ่งนี้เช้าปรากฏว่าแซมเขาป่วย <laughs> เข้าโรงพยาบาล
ยังไงจะไปอ่ะ
ป่วยเป็นพิษสุนัขบ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลา
โอ้โห
คุณปลาไม่ใช่หมาป้าบา
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เว้ย คนละสายพันธุ์กันแล้วข้ามสายพันธุ์ด้วยนะ
อ๋อโอ้โอ้โอ้ข้างคาวมา
นังข่าวไปต่อทุนกิฟเลย
ขาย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 เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่
โอ้ฟ้าผ่าจนมันต้มแล้วต้มต้มดีใจ
โอ้โห พยายามเข้าสู้ๆทุกคน
รัว
เข้าบ้าน
รัวๆมากรัวๆมาก
ๆโอเคเดี๋ยวไปลองในถ้ำอีกทีหนึ่ง ลาวาต้องได้
ต้องได้ต้องโดนแล้วใช่ไหมครับคุณดู
อืม
ของผมนี่ยังไม่เลเวล2เลยไม่รู้จะเลเวล2ตอนไหนตกปลาเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาให้
ลาติสวัสดิ์ปปิรัตน์ทั้งสี่ ลาติสวัสดิ์